มาเล่าใจเอานี่ เกิดมาน้อและในชาตินี้ไปหาลีอยู่ใส อายจังได้ละมาพบมาเจอ ยามปะเปลือละไปเจอกับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่อง Fun Story รวมเรื่องราวหนังกลางแปลงไทยของเรา ก็มาแนะนำหน่วยหนังกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นหน่วยหนังกลางแปลงจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้ก็คือเดชาภาพยนตร์นะครับ ซึ่ง สำนักงานของเดชานั้นตั้งอยู่ที่บ้านโคกหังครับตำบลจำปาขัน อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งหน่วยหนังกลางแปลงหน่วยนี้ก็ยังจัดฉายในระบบดิจิตอล หรืออาจจะ ในระบบฟิล์มก็น่าจะมีนะครับ ยังไงก็ลองโทรไปสอบถามเจ้าของหน่วยกันอีกทีหนึ่งซึ่งทางช่องก็จะทิ้งเบอร์ไว้ที่ใต้คลิปให้นะครับ สำหรับผลงานของเดชาที่ผ่านมานั้นก็จะมีหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นงานฉายแก้บน งานล้อมผ้าก็ยัง ฉายอยู่นะครับ ในวันที่ว่างนะครับ เดชาภาพยนตร์ก็ ออกฉายล้อมผ้าเป็นประจำนะครับ ซึ่งจากการที่ผมได้ดูในเพจเดชาบ่อยๆ ก็จะ มีการฉายล้อมผ้านะครับ ซึ่งทำให้ผมก็คิดถึงบรรยากาศนะครับ ในตอนที่เป็นเด็ก มากเลยนะครับ เข้ามาดูเดชาทีไรนี่คือคิดถึงตอนนั้นเลยครับ ซึ่งทางหน่วยแกก็จะ มีการลงบรรยากาศนะครับ การฉายหนังล้อมผ้านะครับ มี ให้เห็นอยู่นะครับ ใน ตามชนบท ห่างไกลในปัจจุบันนี้นะครับ ก็นับว่าเดชาภาพยนตร์นี้ ยัง รักษา แบบเดิมๆไว้ได้ดีทีเดียวนะครับ ซึ่งในหน้างานปีนี้เดชาภาพยนตร์ก็มีหนังใหม่ๆในสังกัด มาคอยต้อนรับเจ้าภาพกันเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังต่างประเทศนะครับ หรือเป็นหนังไทยสนุกสนานขำๆก็มีกันเยอะนะครับ ท่านเจ้าภาพก็ มีงาน พิธีการต่างๆนะครับ อยากจะหามหรสพมาสมโภชก็ อย่าลืมเรียกใช้เดชากันนะครับ เป็นหน่วยหนังที่ราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ ก็โทรไปสอบถามกันได้เลยนะครับ ทางช่องก็ทิ้งเบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับทุกๆหน่วย หนังกลางแปลงที่อยู่ในช่องเราจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปให้หมดนะครับ อย่าลืมเลื่อนลงไปดูนะครับสำหรับ FC นะครับหรือเจ้าภาพที่อยากจะ หาหนังสักจอนะครับ ไป สมโภชในงานพิธีกรรมต่างๆของท่านในราคาที่ไม่แพง ก็โทรไปสอบถามตกลงกันได้เลยนะครับ สำหรับเดชาภาพยนตร์นั้นก็จะมี อยู่ หน่วยเดียวนะครับ เท่าที่เห็นดูในเฟซนะครับ หรืออาจจะมีกี่หน่วยก็ ถ้าผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งผมได้ติดตามทางเพจของเดชาหรือทาง Facebook ของเดชามานาน ก็เคยเห็นลงไว้แค่หน่วยเดียวนะครับ จะเป็นหน่วยเล็กๆนะครับ แต่เปี่ยมด้วยคุณภาพนะครับ ระบบการฉายสีแสงเสียงนั้นก็ กระหึ่มดีทีเดียวนะครับ ซึ่งเดชาภาพยนตร์นั้นก็ ผมก็มีญาติอยู่ที่สุวรรณภูมิเหมือนกันนะครับ ก็เคยได้สัมผัสมาหนึ่งครั้งนะครับ ถึงจะเป็นหน่วยเล็กก็จริงครับ แต่ระบบเสียงนี่ก็ บอกเลยไม่ธรรมดานะครับลำโพงหน่อยเดียวก็จุกอกนะครับ มันสะใจดีทีเดียวนะครับสำหรับเดชาภาพยนตร์นะครับ สำหรับคลิปการแนะนำหรือรีวิวหน่วยหนังในวันนี้ก็คงจะขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ช่องของเรา ไว้ได้เลยนะครับ เราจะสรรหา ข้อมูลหนังต่างๆในประเทศไทยนะครับ มารวมไว้ที่ช่องของเราที่เดียวนี้นะครับ ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เท่าที่จะหาได้ในโลกออนไลน์โลกไร้พรมแดนในปัจจุบันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ